มาดูกระบวนการผลิตปลากระป๋องซุปเปอร์สตาร์ตู้กับข้าว เริ่มต้นจากใต้ท้องทะเลลึก นี่คือฝูงปลาซาดีน มันเป็นปลาน้ำตื้น นิยมอาศัยอยู่เป็นฝูงขนาดใหญ่ นิยมนำไปใช้ทำเป็นปลากระป๋อง เห็นปลาตัวเล็กๆแบบนี้มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก มีโอเมก้า 3 แคลเซียม วิตามินดี และวิตามิน B12 ด้วย ชาวประมงนิยมตามล่ามัน จับปลาซาดีนได้เป็นจำนวนมาก หลังจากที่ล่องเรือมานานแสนนาน ก็ได้เวลาปลาซาดีนขึ้นบกสักที ใช้ท่อดูด Fish Express แบบนี้ดูดขึ้นไปในโรงงานผลิตปลากระป๋อง จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกปลา เลือกเอาเฉพาะปลาตัวสวยๆเท่านั้น จากนั้นจะนำไปเข้าเครื่องตัดหัวตัดหางควักไส้แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากที่ทำความสะอาดปลาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการในการบรรจุลงกระป๋อง ซึ่งกระป๋องเนี่ยจะได้รับการฆ่าเชื้อมาเป็นอย่างดี นี่เป็นวิธีการบรรจุลงกระป๋องแบบดิบเลยนะครับ ทำความสะอาดปลาและก็ทำความสะอาดกระป๋อง จากนั้นก็บรรจุลงกระป๋องแบบนี้ครับ เรียงตัวให้สวยงามเหมือนนางแบบ หลังจากที่น้องซาดีนได้เข้าไปอยู่ในกระป๋องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำไปเข้าสู่เครื่องนึ่งไอน้ำ ใช้เวลาในการนึ่ง 10-15 นาที จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการในการเติมน้ำซอสมะเขือเทศลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อปลากระป๋อง จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการปิดฝากระป๋อง แล้วก็สเตอริไลซ์เพื่อฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง จากปลาซาดีนก็จะกลายเป็นปลากระป๋องพร้อมจัดจำหน่าย